และเราก็มาถึง Exotic Car แล้วนะครับ Exotic Car นะฮะ partner ผมที่ดูไบนะฮะ มีหมดนะฮะ Ferrari McLaren Rolls-Royce Pagani Bugatti อยากได้อะไรบอกมานะฮะ Bugatti Divo นะครับ ซึ่งมีแค่เพียง สี่สิบ คันในโลกเท่านั้นนะฮะ ข้างในเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับทุกคน คันนี้นะฮะ ราคาที่ดูไบนะครับ อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครับ ไม่รู้ว่าเข้าไทยเป็นจะกี่บาทนะครับ นี่ฮะ หน้าจอสวยงามมากนะฮะ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยแล้วกัน โอ้โห ดังลั่นเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับทุกคน เอาเป็นว่าซื้อแล้วทิ้งไว้ที่ดูไบดีกว่านะครับ เอาเข้าไทยเดี๋ยวจะแพงนะฮะ เข้าเมืองไทยนะฮะ ราคาจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ซื้อแล้วฝาก partner เราที่นี่นะฮะ จอดเอาไว้ <laughs> เวลามาแล้วก็เอาไปขับดีกว่าเนาะ
ห้ามพลาดทุกการติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ช่อง AcmeTraderist ด้วยครับ